น่ารัก
ไม่รู้อ่ะ
ขึ้นมาเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละ
ตั้งตารอเลยสิใหญ่ปะเนี่ย
เออ ไปถึงบ้านก็เอา ไอ้คายเกลียวฝา นี่มีนั่นเพิ่นผัดกินเองของเพิ่นได้ไง
ไม้ไม่หนามาเว่าสุฟังอีกพ่อแบ่งร้อย
อืม
เน่เพิ่นน่ะ
อืม
เออคันเอาแบ่งร้อยนั่นมาให้ยายเอาหุ่นน้ำก็สิเอาอยู่
<laughs> เอาแบ่งนี่ก็บ่เอาแล้ววะติ
แบ่งนี่บ่เอา
<laughs> แบ่งนั่นเป็นแต่เอาอยู่ติ
เก็บแล้ว
<laughs> เก็บ
ฮะ
เก็บแล้วแบงค์นั้น
เออเก็บลงกูเราไง
มันแปลกๆอยู่ในธนาคารก็มีแบงค์แปลกๆเหมือนกันนะกดออกมามันออกมาเฉยเอาแบงค์
<laughs> อืม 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 มันแล้วแต่เราจะไอ้นี่นี้เจอไง
เขายังบ่เอิ้นเขาครั้งจนเบิดไง
อืม
รัชกาลที่10ยังปล่อยให้ใส่อยู่ไง
อืม
อ่างแบ่ง10รัชกาลที่10นี่
เบิดแล้ว
อันใดที่เป็น แบ่งรัชกาลที่10อันใดที่เป็นอันเออนะรัฐเวลาจะใช้ตังอ่ะของรัชกาลที่10อ่ะ ดูข้างบนกับข้างล่างถ้าเลขมันไม่เหมือนกันนะเก็บไว้นะ เพราะว่ามัน
ไม่ค่อยได้ดู <laughs> จ่ายอย่างเดียว
ใช้อย่างเดียว
ไม่เคยได้ดู
<laughs> ใช่มันบ่มีจะใส่เนาะ <laughs> รัฐบาลบ่มีเอาเงินออกมาใส่บ่ได้ก็ใส่อันที่มันมีนั่นแหล้ว <laughs> เงินมีกดออกมาใส่บ่ได้ก็ใส่ที่มันมีนั่นแหล้วมันบ่มีทางเลือก <laughs> ค่อยๆไปป้าเลิฟอยู่
เอา
<laughs> แห้งมีหน่อยอยู่ยังบุก <laughs> มาคักคันใหญ่ๆนี่ โตน้อยๆ